พระอนุรุทธะเถระ เอตทัคคะในทางผู้มีทิพยจักษุญาณ พระอนุรุทธะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ ผู้เป็นพระเจ้าอาของพระบรมศาสดา มีพระเชษฐา คือพี่ชายพระนามว่า เจ้าชายมหานามะ มีพระกนิษฐภคินี คือน้องสาว พระนามว่าพระนางโรหินี รวมเป็นสามพระองค์ด้วยกัน เมื่อพระบรมศาสดาตรัสรู้แล้ว เสด็จมาโปรดพระประยูรญาติศากยวงศ์ ณกรุงกบิลพัส ได้มีศากยกุมารผู้มีชื่อเสียง ออกบวชติดตามพระบรมศาสดาหลายพระองค์ ครั้นเมื่อพระพุทธองค์เสด็จจาริกไปสู่มหาชนบท ประทับอยู่ที่อนุปิยอัมพวัน แขวงเมืองพาราณสี ครั้งนั้นเจ้าศากยะพระนามว่า เจ้าชายมหานามะ ผู้เป็นพระเชษฐา ได้ปรึกษากับเจ้าชายอนุรุทธะพระอนุชาว่า ในตระกูลของเรานี้ ยังไม่มีผู้ใดออกบวชตามเสด็จพระบรมศาสดาเลย เราสองคนพี่น้องนี้ ควรที่คนใดคนหนึ่ง น่าจะออกบวช น้องจะบวชหรือจะให้พี่บวช ขอให้น้องเป็นผู้เลือก ตามความสมัครใจ ถ้าไม่มีใครบวชเลย ก็ดูเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง เนื่องจากพระอนุรุทธกุมารนั้นเป็นพระโอรสองค์เล็ก เจ้าชายอมิโตทนะพระบิดาและพระมารดา มีความรักทนุถนอมเป็นอย่างมาก เป็นกษัตริย์สุขุมมารชาติ มีบุญมาก หมู่พระประยูรญาติทั้งหลายต่างก็โปรดปรานเอาอกเอาใจ ตั้งแต่แรกประสูติจนเจริญวัยสู่วัยหนุ่ม เมื่อได้ฟังเจ้าพี่มหานามะตรัสถึงเรื่องการบรรพชาอย่างนั้น จึงกราบทูลถามว่า เสด็จพี่ ที่เรียกว่าบรรพชานั้นคืออะไร ที่เรียกบรรพชาก็คือการปลงพระเกศาและหนวด นุ่งห่มผ้ากาสาวพัส บรรทมเหนือพื้นดิน และบิณฑบาตเลี้ยงชีพตามกิจของสมณะ เสด็จพี่ หม่อมฉันไม่เคยทุกข์ยากลำบากอย่างนั้น ขอให้เสด็จพี่บวชเองเถิด อนุรุทธะ ถ้าอย่างนั้น เจ้าต้องศึกษาเรื่องการงานและการครองเรือนให้เข้าใจเป็นอย่างดี ไม่รู้จักคำว่าไม่มี แท้ที่จริงเจ้าชายอนุรุทธะได้รับการเอาอกเอาใจจากพระประยูรญาติดังกล่าว จนกระทั่งไม่ทราบเรื่องการงานและการดำเนินชีวิตของคฤหัสถ์เลย ยิ่งไปกว่านั้น แม้แต่คำว่าไม่มี ก็ไม่เคยได้ยินนับตั้งแต่ประสูติมา ดังมีเรื่องเล่าว่า ครั้งหนึ่งเจ้าชายอนุรุทธะพร้อมด้วยพระสหาย ชวนกันไปเล่นตีคลี โดยมีการตกลงกันว่า ถ้าใครเล่นแพ้ต้องนำขนมมาเลี้ยงเพื่อน ในการเล่นนั้นเจ้าชายอนุรุทธะแพ้ถึงสามครั้ง ในแต่ละครั้งให้คนรับใช้ไปนำขนมจากเสด็จแม่มาเลี้ยงเพื่อน ตามที่ตกลงกันไว้ ในครั้งที่สี่ เจ้าชายอนุรุทธะก็เล่นแพ้อีก ก็ใช้ให้คนใช้ไปนำขนมมาจากพระมารดาอีก พระมารดาตรัสสั่งคนรับใช้มาบอกว่า ขนมไม่มี เจ้าชายอนุรุทธะไม่รู้ความหมายของคำว่าไม่มี เข้าใจไปว่าคำนั้นเป็นชื่อของขนมชนิดหนึ่ง จึงส่งคนรับใช้ให้ไปกราบทูลแก่เสด็จแม่ว่า ขนมไม่มีก็เอามาเถอะ พระมารดาเข้าพระทัยทันทีว่า พระโอรสของพระองค์นั้นไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี ดังนั้นจึงดำริที่จะให้โอรสของตนทราบความหมายของคำว่าไม่มีนั้นว่าเป็นอย่างไร จึงนำถาดเปล่ามาทำความสะอาดแล้วปิดฝาด้วยถาดอีกใบหนึ่ง ส่งให้คนรับใช้นำไปให้พระโอรส ในระหว่างทางที่คนรับใช้ถือถาดเปล่าเดินไปนั้น เทวดาที่สิงสถิตอยู่ที่ซุ้มประตูคิดว่า เจ้าชายอนุรุทธะนี้ได้สร้างบุญบารมีมาแต่ชาติปางก่อน ครั้งที่เกิดเป็นอนาภาระบุรุษ ได้ถวายอาหารที่ตนกำลังจะบริโภค แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าพระนามว่าอริ t ถะ แล้วได้ตั้งความปรารถนาว่า ถ้าได้เกิดใหม่ ขออย่าให้ได้ยินคำว่าไม่มี กับทั้งสถานที่เกิดของอาหาร ก็ขออย่าได้ผ่านพบเลย ดังนั้นถ้าเจ้าชายอนุรุทธะได้รู้จักคำว่าไม่มี แล้วเราต้องถูกเทพยดาผู้มีอำนาจเหนือกว่าลงโทษแน่ จึงเนรมิตขนมทิพย์จนเต็มถาด เจ้าชายอนุรุทธะและพระสหายได้เสวยขนมทิพย์มีรสโอชายิ่งนัก ซึ่งพวกไม่เคยได้เสวยมาก่อน จึงกลับไปต่อว่าพระมารดาว่า ข้าแต่เสด็จแม่ ทำไมเสด็จแม่เพิ่งจะมารักลูกวันนี้เอง วันอื่นๆไม่เห็นเสด็จแม่ทำขนมไม่มีให้ลูกเสวยเลย ตั้งแต่นี้ไป ลูกขอเสวยแต่ขนมไม่มีอย่างเดียว ขนมชนิดอื่นไม่ต้องทำให้อีก นับแต่บัดนั้นเมื่อเจ้าชายอนุรุทธะขอเสวยขนม พระมารดาก็จะนำถาดเปล่ามาทำความสะอาดแล้ว ปิดฝาด้วยถาดอีกใบหนึ่งส่งไปให้ทุกครั้ง ด้วยเหตุนี้เมื่อเจ้าพี่มหานามะ บอกให้ศึกษาเรื่องการงานการครองเรือน เจ้าชายอนุรุทธะจึงทูลถามเจ้าพี่ว่าการงานที่ว่านั้นคืออะไร เรียนเรื่องการทำนา เจ้าชายมหานามะได้สดับคำถามของพระอนุชาดังนั้น จึงได้ยกเอาเรื่องการทำนาขึ้นมาสอน เริ่มด้วยการไถ การหว่าน การดูแลรักษา ตลอดจนการเก็บเกี่ยว การนวด และการนำเข้า เก็บในยุ้งฉาง อย่างนี้แหละเรียกว่าการงาน เสด็จพี่ การงานนี้จะสิ้นสุดเมื่อไร ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อถึงฤดูกาลก็ต้องทำอย่างนี้ตลอดไป วนเวียนหาที่สุดมิได้ เจ้าชายอนุรุทธะนั้นจะรู้เรื่องการทำนาได้อย่างไร ในเมื่อครั้งหนึ่งเคยนั่งสนทนากับพระสหาย และตั้งปัญหาถามกันว่า ภัตตาหารที่เราเสวยกันทุกวันนี้ เกิดที่ไหน เกิดในฉาง เจ้าชายกิมพิละตอบ เพราะเคยเห็นคนนำข้าวออกจากฉาง เกิดในหม้อ เจ้าชายภัททิยะตอบ เพราะเคยเห็นคนคดข้าวออกจากหม้อ เกิดในชาม เจ้าชายอนุรุทธะตอบ เพราะทุกครั้งจะเสวยภัตตาหาร ก็จะเห็นข้าวอยู่ในชามเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเข้าใจอย่างนั้น เมื่อได้ฟังเจ้าพี่มหานามะสอนถึงเรื่องการงานดังนี้แล้ว จึงเกิดการท้อแท้ขึ้นมา และการงานนั้นก็ไม่มีที่สิ้นสุด จึงกราบทูลเจ้าพี่มหานามะว่า ถ้าเช่นนั้นขอให้เสด็จพี่อยู่ครองเรือนเถิด หม่อมฉันจักบวชเอง ถึงแม้การบวชจะลำบากกว่าการเป็นอยู่ในฆราวาสนี้ ก็ยังมีภาระที่น้อยกว่า และมีวันที่สิ้นสุด เรื่องราวของพระอนุรุทธะ ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายติดตามรับฟัง ในตอนต่อไป ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ บุญรักษาธรรมรักษา วาสนาดี ลูกหลานกตัญญู ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि।